ใครมีเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เหรียญห้าบาทแบบพิมพ์หนานะครับ รับซื้อนะครับให้ราคาสูงนะครับผมได้ตะเวนหาเหรียญ นี้ นานพอสมควรนะครับ และได้สะสมไว้อย่างเป็นทางการ ใครมีนะครับไม่ควรพลาดชมสำหรับวิดีโอชุดนี้ มีประโยชน์มาก ใครมีรีบครับติดต่อไป รับซื้อทุกสภาพ ถ้าเหรียญของคุณนั้นอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับให้ราคาพิเศษ รับทุกสภาพขอย้ำ เหรียญของใครไม่ผ่านการใช้นะครับให้ราคาพิเศษ ตามนี้นะครับ กลางเหรียญมีภาพพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า กลางเหรียญมีภาพพระอุโบสถวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนาราม ข้อความด้านบน ประเทศไทยพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสี่ ชนิดราคาห้าบาท ใครมีนะครับ ปีนี้นะ เอามาดู สังเกตได้ง่ายมากครับผู้ชม ให้ดูฐานเลขห้านะครับคำว่าห้าบาท จะชิดติดกับเส้นเลยนะผู้ชมเลขห้านะครับ ส่วนเหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับ จะห่างซึ่งเป็นเหรียญแบบ ปกติธรรมดาทั่วไป จะห่าง จุดที่แปลกและแพงที่สุดก็คือ จุดหมายเลขหนึ่งนะครับผู้ชมเท่าที่เคยเห็นนะครับเหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับจะไม่มีจุดที่หนึ่งนะครับ เป็นร่องกระเบื้องนะครับที่เป็นกระเบื้องขีดตรงนี้ ที่จุดที่หนึ่งครับแล้วก็ หมายเลขสี่เห็นไหมผู้ชมจุดนี้จะมีจุดเพิ่มขึ้นมาไม่เห็นไม่เคยเจอนะครับเหรียญโดยโดยเหรียญทั่วไปว่าจะไม่มีนะครับจุดที่สองที่สามเนี่ยจุดนี้พวกนี้ใกล้นะครับจะมีจุดที่แปลกก็คือจุดที่หนึ่งกับจุดที่สี่ผู้ชม นะครับ เห็นไหมหัวทอทหารนะครับที่มีขีด เป็นเส้นร่องกระเบื้อง เห็นไหมผู้ชม ใครมีแบบนี้นะครับติดต่อไปถ้าแบบนี้นะครับสภาพอย่างนี้เลยนะครับราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ถ้าผ่านการใช้นะครับผมรับซื้อนะครับราคา เจ็ดพัน บาท แต่สภาพสวยงามนะครับ เจ็ดพัน บาท แต่ถ้า แบบสวยเลยนะใกล้เคียงกับผมให้ หนึ่งหมื่น เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ที่อยู่ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับให้ติดต่อไป วันนี้ก็ ขอลาผู้ชมทุกท่านไปก่อน ไว้พบกันในวิดีโอหน้าในครั้งต่อไปสวัสดีครับ